เอ้า ไม่รู้ เริ่มใหม่เลยจะดีกว่า แต่ถ้าทำคลิปเริ่มใหม่ได้ไงมันไม่ใช่เรื่อง เขาไม่เห็น ไม่ได้ไม่นะเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้ช่วยเยี่ยม ไม่ต้องเคลียร์ของดิอ้าย ตามไม่บ้าก็ดี มันก็ตกตายหรอก โอ้ใหม่มากเลย มันก็ช่วงเริ่มที่ยังไม่เล่นไดมอนด์อยู่ คือได้ค่ะ มันคิดว่าแบบเฮ้ยยังไงยังไงก็แบบ รอดดิ ใครมันจะไปรอดนะ คุณ ของฝรั่งให้ตังไว้ที่ดูดเนี่ย มันไม่จะคง เฮ้ย มันวุ่นวายจนแบบ ในกระดาษจะไม่มีอะไรแล้ว ไม่ต้องพูดค่ะสีแดงแบบนี้ไม่ต้องพูด ขอหยุดไว้แป๊บนะ โอเคต่อไปพอว่ะพอว่ะออกเสียงได้กันออกเสียงถูกไหมนะ แต่ตาเขาแบบมันเหมือนในพวกแบบบางทีมันเหมือนจะฆ่า โอเคเงียบไปก่อน เนี่ยมันเมื่อจะฆ่าเราอะ บอกให้ผมไม่ใช่พวกกระเด้งสุดเลยนะบอกเลย มันเหมือนจะกระเด้งให้โดนแต่มันก็ไม่โดนนะ บางทีบางมันก็จะโดนก็ได้แต่ว่านี่มันก็มันไม่โดนสักครั้ง ตอนแรกสงสัยจังหวะกระโดดแล้วเนี่ยมันยังไงของมันวะ เงียบต่อเลยมัน เฮ้ยเพื่อ โอ้โปรไม่โปร โอ้ย ให้ดูไอ้พวกที่มันมาป่าขนมนั่นสิ มันคิดจะฆ่าพี่เลี้ยงมันเองเพราะว่าในเรื่องมันก็อยู่แล้วมันก็เป็นเด็กด้วย ส่วนจริงๆเลยแล้วมันก็ต้องแล้วมันก็ต้องสนมาฆ่าเจ้า คนที่ดูแลมัน เอ้าไม่อยู่ปึ๊ก แค่นั้น มันเครียดที่ ผมกระโดดที่สุดเลย จังหวะเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนตอนแรกที่ได้ใจมอนเนี่ยได้ระดับ ก็มันง่ายอยู่แล้วแต่พอไอแต่พอไอพวกนี้มัน แต่พอเล่นสักพักคือวิธีก็โดดได้ เนี่ยบอกแล้วมันจะฆ่ามันจะฆ่าพี่เลี้ยงมันเอง เออ ความรัก ต่อกัน ไม่โดนแต่ไม่เจ็บ จังหวะมันมืออยู่ตรงนี้นี่แหละ อยากวิ่งไปชนว่ะ แต่ไม่ได้เอานั้นมาก็เสียใจ โอเคงั้นเราคลิปเราจะมาเล่นกิจกรรมการสุ่ม ไหนดูซิว่าจริงๆจะเป้าหมายที่เราต้องการคือสกินคุกกี้นักทอฝันพนักงานขับรถ แสงจันทร์ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ถึงเดียนห้าน้อยนะ ปลึบ ว่าแหละ ว่าแล้วว่าไม่ได้ อันต่อไปต่อต่อต่อ ต้องได้แน่นอน ไม่ต้องเป่าค่ะ โอ้ อือ ไม่ต้องพึ่งกับอันอื่นเลยดอก ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ อู้มีสี่อันเลยเหรอเอ้ยสาม ดูสิ อันนี้ต้องดีแน่น้องเขา ตบหน้าเหมือนกันไหม น่าสนค่ะอันสุดท้ายมีความหวังมั้งมี เออ เอาจริง มีอันเดียวแตกต่างอยู่เดียวอันนี้มี ไร้ประโยชน์ ที่สุด มีอะไรเก็บไหมเพราะว่าตอนนี้เก็บอยู่ ขอต่อจิ๊กซอว์นิดนึง ขอความหวังเอ้ยแต่มันคือน้องหลาน จริงๆน่าจะเป็นสักที น้องเอาดีดี นี่จะบ้าเหรอ เราก็มาสุ่มหนึ่งครั้ง ไม่ต้องหวังค่ะ มันกล่องเป็นสิ่งนี้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดไง จบชีวิตไม่มีอะไรดีเลย ขอเพิ่มแล้วกัน เมื่อกี้ไปแอบอ่านมาไม่ให้ไม่ให้อ่านหรอก <laughs> ทุกตัวนี่คือคดีนะ ไม่ต้องประกอบก็เห็นแล้วมั้ง โอเค งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อน ไป